ครับเมื่อคืนนี้อดไม่ไหว4 ทุ่มเลยครับนี่มีการโพสต์เฟซบุ๊กออกมาเลยมาเก๊า888 ตายเพราะว่าอะไรครับนารีพิฆาตไม่ใช่ตำรวจหรอกคุณชูวิทย์บอกว่านะครับ10 ปีที่ผ่านมาที่ดิวอัจฉริยะเก็บกดออกมาไว้นะครับมาทำข่าวนี้ก็ไม่นั่งเลยนะครับก็คือว่าทำถูกแล้วครับเรื่องนี้มันมีปัญหาเหมือนกันนะเว็บพนันออนไลน์เหรอโอ้ยนะครับไอ้สีบอใบไม้นี่มันไซส์
อ้อ
S ครับ
เล็กๆอ๋อ
มันไซส์เล็กนิดเดียวเงินหมุนเวียนมันเป็น 5,000 ล้านบาทคุณชูวิทย์บอกว่ามันยังมีไซส์ L
โอ
ยังมีไซส์อะไรอยู่ไซส์
้
L ที่ว่านี้คุณชูวิทย์ก็บอกชัดเจนนะครับเอาไปสรุปให้ฟังกันละกันนะมันตำรวจทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะระบุชื่อว่าสารวัตรสัว
นั่น
สารวัตรสัวนี่นะครับนี่นะออนไลน์โอ้โหมีเงินเป็นหมื่นล้าน
โอ้โฮ
เงินหมุนเวียนนะแล้วก็ยังเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มาเก๊า888นะครับมีการจ่ายเงินให้ใครล่ะโอ้วิ่งเต้นกันนะครับนายพล อักษรย่อจอจาน500 ล้านบาทว่าอย่างนั้นนะเพื่อสยบกันแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ละครับนารีพิฆาตก็ออกมาเพราะฉะนั้นจะแก้ไขปัญหาเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ได้ผบ.ตร.ต้องเอาจริงเพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับตำรวจหมดครับนะสารวัตรสัวตอนนี้นะครับไปอยู่ที่ไหนล่ะโอ้ไปอยู่ที่ประเภทส่งกำลังบำรุงแต่ปรากฏว่าขับรถซุปเปอร์คาร์ขับรถหรูทั้งนั้นนี่นะคอนโดเลยครับอยู่เยียบมาหมดครับแล้วมาเกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้ามนุษย์มนัดพบกับทางด้าน ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาเกี่ยวกับเรื่องของอาบอบนวดค้ามนุษย์ในอดีตที่ผ่านมาก็ยังมีเยอะคุณชูวิทย์แฉโพยออกมาว่าถ้าวันจันทร์นี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับไม่ได้มีการเอาเรื่องเอาราวจริงนะครับผมจะมีการแฉให้มากกว่านี้อีกเพราะว่าอะไรครับธุรกิจแบบนี้มันสีเทามันผิดกฎหมายตำรวจต้องรู้แล้วตำรวจทำเสียเองโดยเฉพาะมือปราบเว็บแล้วก็ทำเองอย่างสารวัตรสัวคุณชูวิทย์เปิดประเด็นเอาไว้เอ้าสรุปพอหอมปากหอมคอให้ท่านผู้ฟังฟังเท่านี้ครับ
อืม โอ๊ยนี่ขนาดคุณชูวิทย์คุณดิวเขายังรู้ทำไมตำรวจเขาไม่รู้เนาะ
ครับ นั่นเอารู้กันอยู่
ปล่อยมาตั้งนานหรือรู้ก็ไม่รู้
กินอยู่กับอยากปากอยู่กับท้อง
กินอยู่กับปากเนาะเอ๊หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกน้องเนี่ยขับ
ครับ
Lamborghini ขับรถซุปเปอร์คาร์ 40-50 ล้านหัวหน้าหรือว่าผู้บังคับบัญชา
ครับ ไม่รู้
น่าจะเรียกสอบกันบ้างนะคะ
<laughs> ใช่ไหม
รวยผิดปกติเงินเดือน 30,000 กว่าขับรถ40
ครับ
ล้าน
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง